สามข้อผิดพลาดที่มือใหม่สร้างตัวตนมักจะคิดอยู่เสมอกับตัวเองครับ ข้อหนึ่งครับ รู้สึกว่าไม่ดีพอกับตัวเอง เพียงเพราะคิดว่าตัวเองไม่ได้มีประสบการณ์ในด้านนี้ มันจะดีพอไหมที่ฉันจะอยู่ตรงนี้ในออนไลน์ มันไม่เคยมีคำว่าดีพอดีที่สุด มันมีแต่คำว่า เริ่มต้นหรือยังต่างหากครับ มันไม่มีหรอกครับ คนที่ perfect ที่สุดในช่องทางออนไลน์ ไม่มีใครเก่งที่สุดเช่นเดียวกัน เหนือฟ้ายังมีฟ้าครับ คุณเริ่มหรือยังแค่นั้นเอง คุณเริ่มเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในสถานการณ์ หรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นออนไลน์หรือยังคำตอบคือยังไม่เริ่ม คุณรู้ดีครับว่าคุณยังไม่ได้เริ่ม เพราะฉะนั้นคุณจะบอกว่าตัวเองไม่มีประสบการณ์ อันนี้ไม่ได้ คุณยังไม่ได้เริ่มเลย ข้อต่อมาครับ คุณรู้สึกว่าความรู้ที่คุณมีเนี่ย มันจะเป็นประโยชน์กับผู้คนไหม มันจะช่วยคนได้หรือเปล่า ฝึกครับ ทุกอย่างมีประโยชน์กับคนหมด แม้แต่การที่โอป้าทอดไข่เป็น อย่าคิดว่าคุณทำเป็นสิครับ ในเมื่อคนที่เขาทอดไข่ไม่เป็น มันก็มี ผู้หญิงบางคนยังทำกับข้าวไม่เป็นด้วยซ้ำ เขาอาจจะอยากเรียนทำคลิปทำกับข้าวก็ได้ จริงปะเออ คนบางคนเนี่ยเขาทำออนไลน์ไม่เป็นเลย ตั้งแต่เกิดมาเลยในชีวิต แต่คุณบอกว่าอุ้ยไลฟ์สดมันก็ใครก็ทำอ่ะวิดีโอใครก็ทำแต่วันนี้นะครับ คุณก็แค่สอนในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่รู้ คุณจะไปสอนคนที่รู้ทำไม จริงปะเพราะฉะนั้นความรู้คุณเป็นประโยชน์แน่นอนครับ ขนาดไข่เจียวยังมีประโยชน์เลย ไม่งั้นไข่เจียวใน YouTube จะเป็นไวรัลคลิปได้ยังไงถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆอย่างมันมีประโยชน์เพียงแต่ว่าคุณตั้งใจที่จะให้ประโยชน์หรือเปล่า มันอยู่ที่คุณตั้งใจจะให้ประโยชน์หรือเปล่าจริงปะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณบอกว่าคุณไม่ถนัดในออนไลน์เลย คุณไม่ชอบงานออนไลน์ คุณไม่ถนัด คุณไม่ชอบ หรือว่าคุณไม่กล้า แน่นอนครับ คุณไม่กล้าครับ เพราะว่าคุณกลัวการถูกตัดสินจากผู้คนเองนะครับ โดยเฉพาะมือใหม่ คุณกลัวคนอื่นมาตัดสินคุณว่าเฮ้ยพูดช้าจัง พูดไม่ดีพอ คุณคาดหวังความ perfect อยู่เสมอ มันไม่มีหรอกครับ อย่างที่บอก เพราะฉะนั้นเนี่ย การเอาชนะใจตัวเองไม่จำเป็นต้องดีที่สุด คุณเริ่มก่อน เริ่มจากก้าวแรก เริ่มไปอีก เริ่มไปอีก เริ่มจากคลิปหนึ่งนาทีได้ไหม ไล่เป็นสองนาที เริ่มจากไลฟ์สดสามนาทีได้ไหม เป็นห้านาที เป็นสิบนาที ค่อยๆ challenge ตัวเองแบบนี้ได้หรือเปล่า ทำให้มันง่ายเข้าไว้ อย่าให้มันซับซ้อนจนเกินไป ความซับซ้อนเป็นศัตรูของการลงมือทำ ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์พิมพ์เลยครับว่ามีประโยชน์ โอปป้าอิสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีครับ